สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดจ๊ะ นงผณีเผยคลิปโมเมนต์อบอุ่นจ๊ะ นงผณีได้เผยคลิปอีจ๊ะเข้าครัววันนี้อีจ๊ะไม่ได้เข้าครัวแต่เป็นแม่ยายกับลูกเขยเข้าครัวแทนจ้าบันเทิงแน่ๆงานนี้แม่ยายลูกเขยแท็กทีมกันทั้งทีจะธรรมดาได้ยังไงจริงไหมอีจ๊ะคิดเกมสนุกสนุกมาให้แล้วค่ะคุณคะรับรองว่าครัวนี้ต้องวุ่นแน่นอนโดยสาวจ๊ะลูกกตัญญูหอบเงินปึกใหญ่พร้อมพวงมาลัยมากราบพ่อกับแม่คุณพ่ออาการดีขึ้นแล้วหลังหายป่วยจ๊ะถามพ่อกลับไปบ้านที่อ่างทองจะทำอะไรพ่อบอกว่าจะกลับไปทำบ้านพ่อแก่แต่ขอไปเดินดูสวนพร้อมทั้งกราบแม่แล้วบอกด้วยว่าอย่าดื้อนะอย่าพากันดื้อโมเมนต์สุดอบอุ่นนานๆจะได้เห็นเหมือนกันแจ็คธนพลลูกเขยเข้าไปกราบและสวมกอดพ่อตาแม่ยายเช่นกันด้านพ่อตาแม่ยายก็อวยพรให้ลูกเขยก่อนลูกเขยกับแม่ยายจะเข้าครัวทำกับข้าวเมนูไม่ธรรมดาเพราะต้องเลือกจับสลากวัตถุดิบใส่ในต้มยำกุ้งคุณแม่ของสาวจ๊ะจับสลากได้ปลาร้าเต้าหู้อ่อนเมนูนี้ออกมารสชาติจะเป็นยังไงจะต้องชิมแต่ไม่ยอมชิมคนเดียวแน่ป้อนให้แจ็คชิมด้วยดูสีหน้าหลังชิมแล้วบอกได้เลยว่าอร่อยหรือไม่ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามทูเดย์ขอบคุณค่ะ